สวัสดีค่ะทุกคน คดีของโคนันในวันนี้ เป็นคดีที่เกี่ยวกับ stalker ที่มีพฤติกรรมตามติดคนที่ตัวเองชอบหรือคลั่งไคล้มากๆ บางทีก็ล้ำเส้นมากจนเกินไป จนถึงขั้นข่มขู่และอาจจะถึงขั้นหมายเอาชีวิตเลยก็ได้ มาร่วมกันเอาใจช่วยโคนันไขคดีไปกับโคนันเดอะซีรี่ตอนคดีฆาตกรรมนักตื้อ เปิดฉากมาในเช้าที่สดใสของโคนันคุงและรัน ส่วนโมรินี่มันช่างน่าเบื่อจริงๆ ในระหว่างทางก็เดินผ่านตู้กดเครื่องดื่มอัตโนมัติ แล้วลุงโมริก็รีบแวะไปอย่างไวเลย หลังจากที่หยอดเหรียญแล้วก็มารับขวดเครื่องดื่ม ในตอนที่โมริกำลังจะหยิบขวดเครื่องดื่มออกมาก็พบว่าในช่องมันมีขวดเครื่องดื่มถึง2ขวดเลย โอ้ช่างโชคดีจริงๆ กดทีเดียวได้ตั้ง2ขวดแน่ รันที่ยืนดูสถานการณ์อยู่ก็บอกกับลุงโมริไปว่ามันมีอยู่1ขวดก่อนแล้วต่างหาก แต่เมื่อโมริเขาตรวจเช็คดูแล้วว่าที่ขวดไม่มีการเปิดฝาจึงทำการดื่มเครื่องดื่มลงไปอย่างเอร็ดอร่อย อยู่ๆก็มีเสียงกรี๊ดดังมาจากอีกฟากของถนน โมริ โคนันแล้วก็รันจึงรีบวิ่งตามเสียงนั้นไป เมื่อไปถึงก็พบว่ามีชายคนหนึ่งกำลังนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กลางถนน ใกล้ๆตัวของเขาก็มีขวดเครื่องดื่มที่เป็นชนิดเดียวกันกับที่โมริดื่มไปเมื่อตะกี้เลย หรือว่าเครื่องดื่มนี่จะมีพิษกันนะ และแล้วชายคนนี้ก็สิ้นใจในที่สุด หลังจากที่รันโทรแจ้งตำรวจแล้ว ไม่นานตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุ ตำรวจที่รับผิดชอบคดีในเขตนี้ก็จะเป็นสารวัตรเมงูเระ ส่วนผู้ตายชื่อว่านากาอิ เขาได้ดื่มเครื่องดื่มที่มีสารอินทรีย์เคมีเข้าไปในปริมาณมาก จึงทำให้เขาเสียชีวิต มีตำรวจนายหนึ่งที่นึกขึ้นได้ว่าคุณนากาอิผู้ตายเนี่ยเคยถูกหญิงสาวคนหนึ่งแจ้งความจับเมื่อไม่นานมานี้ เพราะว่าผู้ตายมีพฤติกรรมที่ชอบติดตามเธอไปในสถานที่ต่างๆ จนทำให้เธอจิตตกและหวาดกลัว และเผื่อจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติม สารวัตรกับโมริและพวกโคนันก็เดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของหญิงสาวคนนั้น เธอมีชื่อว่าคุณนิชิทานิ เธอให้การว่าเมื่อประมาณ 40 นาทีที่แล้ว เธอเพิ่งจะมาถึงที่ห้อง เพราะทำงานร้านอาหารที่จะเปิดร้านในช่วงกลางคืน และปิดร้านในช่วงที่ใกล้จะเช้า หลังจากที่เก็บกวาดร้านเสร็จแล้ว เธอก็เดินทางกลับมาที่อพาร์ตเมนต์ตามปกติ และได้เดินผ่านถนนเส้นนั้นที่คุณนากาอิเสียชีวิตด้วย หลังจากที่ได้ข้อมูลเบื้องต้นจากคุณนิชิทานิแล้ว สารวัตรและพวกของโมริและโคนันก็เดินทางกลับกัน วันรุ่งขึ้น สารวัตรก็มาหาโมริที่สำนักงานนักสืบ เพราะต่างสงสัยกันว่าคุณนิชิทานิเธอจะไม่รู้ตัวจริงๆเลยเหรอว่าโดนผู้ตายตามอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นเธอกันนะที่เอาขวดเครื่องดื่มที่มีพิษนั้นไปไว้ในตู้กดเครื่องดื่มอัตโนมัติ โคนันได้โชว์เปิดขวดเครื่องดื่มให้สารวัตรดู พร้อมกับอธิบายว่าที่ฝาขวดจะมีวงแหวนเล็กๆ เมื่อฝาขวดถูกเปิด วงแหวนตรงนี้มันจะหลุดห้อยลงมา ผู้ตายคงไม่กล้าดื่มเครื่องดื่มที่ถูกเปิดแล้วแน่ๆ ถ้าเป็นหญิงสาวคนนั้นจริงๆ เขาใช้วิธีไหนกันแน่นะ ให้ผู้ตายยอมดื่มเครื่องดื่มได้ สารวัตรเมงูเระได้ยื่นอัลบั้มรูปถ่ายที่ได้จากห้องของนากาอิผู้ตายให้กับโมริ ในนั้นมีรูปที่แอบถ่ายคุณนิชิทานิในอิริยาบถและในสถานที่ต่างๆเต็มไปหมดเลย จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ คุณนิชิทานิเธอพักอยู่ที่ต่างเมือง แต่ก็โดนนากาอิผู้ตายเนี่ยตามตื้อเธอและติดตามเธอไปในทุกๆที่ หนักเข้าถึงขั้นคุกคามการใช้ชีวิตประจำวัน เธอหวาดกลัวและจิตตกมากๆที่โดนคุกคาม จึงตัดสินใจย้ายเมือง เพื่อที่จะหนีให้พ้นการติดตามจากผู้ตาย แต่ก็ผิดคาดเพราะนากาอิผู้ตายได้ตามเธอมาที่เมืองนี้อีกด้วย เพราะมีครอบครัวคอย support เรื่องเงิน ทำให้เขาไม่ต้องดิ้นรนหา จึงมีเวลาว่างมากพอที่จะติดตามหญิงสาวคนนี้ไปทุกที่ ตอนนี้โคนันได้อยู่ที่สระว่ายน้ำกับพวกเด็กๆแก๊งนักสืบเยาวชน อายุมิกำลังกระดกดื่มโคลาจากขวดด้วยความกระหาย เสร็จแล้วก็ลงไปว่ายน้ำต่อ ส่วนมิซุฮิโกะกับเกนตะที่แอบปิ๊งอายุมิอยู่ ก็กะจะดื่มโคลาต่อจากอายุมิสักหน่อย เมื่อถูกโคนันจับได้ เด็กทั้งสองก็รีบเฉไฉวิ่งลงไปเล่นน้ำต่ออย่างสนุกสนาน แต่เพราะเหตุการณ์ของเด็กๆเมื่อตะกี้ ก็ทำให้โคนันเข้าใจวิธีการที่หญิงสาวคนนั้นทำให้ผู้ตายยอมดื่มเครื่องดื่มที่มีพิษได้ ตอนนี้ขาดก็แค่หลักฐาน โคนันได้ไปตามสืบกับตำรวจที่กำลังพิสูจน์หลักฐานอยู่ ก็ปรากฏว่าที่ตัวของผู้ตายมีไฟแช็กที่หน้าตาแปลกๆอยู่ด้วย แต่ในระหว่างที่กำลังหลอกถามข้อมูลกับตำรวจอยู่นั้น ก็มีคุณลุงพาสุนัขมาเดินเล่น แต่สายจูงมีสีที่ยังไม่แห้งติดอยู่ โคนันจำได้ว่าที่ตัวของผู้ตายก็มีสีแบบนี้ติดอยู่เหมือนกัน หลังจากสอบถามคุณลุงแล้วว่าไปติดสีนี่มาจากตรงไหน โคนันก็ไปที่นั่นทันที และได้พบกับกระเป๋าของนากาอิผู้ตายที่เอาไปซ่อนไว้ เอาล่ะ ต่อไปจะเป็นช่วงไขคดี ที่โคนันใช้เครื่องแปลงเสียงโทรตามสารวัตรกับโมริ ให้มาที่อพาร์ตเมนต์ของคุณนิชิทานิ เมื่อทำการยิงเข็มยาสลบและจัดแจงท่าทางของโมริเสร็จแล้ว โคนันก็เริ่มอธิบายผ่านเสียงของโมริว่า คนที่เอาเครื่องดื่มให้ผู้ตายดื่มจนเสียชีวิตนั้นก็คือคุณนิชิทานิ หญิงสาวคนนี้เนี่ยแหละ โดยเช้าวันที่เกิดเหตุ คุณนิชิทานิได้แกล้งทำเป็นกดเครื่องดื่มที่ตู้อัตโนมัติ แล้วทำเป็นแกล้งหยิบขวดเครื่องดื่มนั้นออกมา ที่จริงแล้วไม่ใช่ มันเป็นขวดที่เธอเตรียมมาด้วยอยู่แล้ว จากนั้นก็ดื่มเครื่องดื่มแล้วแกล้งวางขวดไว้ แต่ขวดที่วางไว้นั้นไม่ใช่ขวดที่เธอดื่ม มันเป็นขวดที่มีพิษที่คุณนิชิทานิเตรียมเอาไว้ เพราะเธอรู้ดีอยู่แล้วว่าคุณนากาอิผู้ตายได้ตามตัวเองมาติดๆ ซึ่งนิสัยของพวกนักตื้อจะมีลักษณะแปลกๆ ก็คือชอบเก็บสะสมของทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนที่ตัวเองหลงรัก เมื่อคุณนากาอิผู้ตายเห็นว่าที่ขวดยังมีเครื่องดื่มเหลืออยู่ ก็หยิบขวดเครื่องดื่มที่มีพิษไปดื่มต่อด้วยความดีใจ สาเหตุที่ขวดไม่มีรอยนิ้วมือของคุณนิชิทานินั้น ก็เป็นเพราะว่าเธอได้ใช้น้ำยาเคลือบปลายนิ้วเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดรอยนิ้วมือที่ขวดเครื่องดื่ม หลักฐานก็คือในครั้งแรกที่พวกเรามาที่นี่ ตอนนั้นสังเกตเห็นว่าเธอใช้มือทั้งสองข้างถูกัน แล้วก็มีเศษบางอย่างหลุดออกมา นั่นก็คือเศษน้ำยาทาเคลือบรอยนิ้วมือ โคนันได้ยื่นรูปถ่ายที่ผู้ตายแอบถ่ายเอาไว้ ในตอนที่เดินตามหญิงสาวอยู่ ในวันที่เกิดเหตุ เขาใช้ไฟแช็กมาดัดแปลงให้เป็นกล้องจิ๋วสำหรับแอบถ่าย ในรูปนั้นเห็นขวดเครื่องดื่มที่มีสติกเกอร์ของสัมมนาคุณ แบบเดียวกับที่อยู่ข้างศพของผู้ตายเป๊ะเลย คุณนิชิทานิได้ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก พร้อมกับสารภาพว่าเธอเป็นคนทำมันเอง เพราะว่าถ้าเธอไม่ทำแบบนั้น คนที่จะต้องตายต้องเป็นตัวของเธอเองแน่ๆ นากาอิผู้ตายเคยพยายามทำร้ายเธอมาแล้ว หมายจะเอาชีวิตเลย ด้วยความกลัวจึงทำให้เธอต้องลงมือฆ่าผู้ตายก่อน โคนันใช้เสียงของโมริอธิบายเสริมว่า ที่หญิงสาวคนนี้พูดมาเป็นเรื่องจริง แล้วก็บอกให้สารวัตรไปเปิดดูกระเป๋าของผู้ตาย ที่โคนันนั้นนำมาด้วย ในนั้นมีเครื่องมือตัดกระจก และมีมีดพก ผู้ตายได้ซ่อนกระเป๋าใบนี้ไว้ที่เสาไฟฟ้าที่เพิ่งทาสีใหม่ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ของคุณนิชิทานิ โดยนากาอิกะว่าจะรอเวลาที่คุณนิชิทานิเผลอ แล้วเขาจะใช้เครื่องมือตัดกระจกเข้ามา แล้วใช้มีดพกนี่ฆ่าคุณนิชิทานิซะ ถ้าเหตุการณ์นั้นไม่สำเร็จ คนที่จะต้องตายต้องเป็นคุณนิชิทานิหญิงสาวคนนี้แน่ๆ และหวังว่าสารวัตรจะเข้าใจนะว่านี่คือการป้องกันตัวจากการหมายจะเอาชีวิตของชายยอดนักตื้อ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าหากชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ